สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับ ช่องทีมงาน ท.พิมพิสารครับผม บายเสี่ยท็อปครับผม มาเจอกันวันนี้นะครับ วันนี้พามาชมทีมงานครับ ทีมงานของผมเองวันนี้ ทีมงาน ท.พิมพิสารครับผม วันนี้เป็นงานตักดินนะครับ ถมที่ วิ่งดินเข้าบ้านครับ วิ่งดินเข้าในหมู่บ้านนะครับ วันนี้ พามาดู ทีมงาน กับ แมคโครรถขุด นะครับ <laughs> ทีมงานน้องใหม่ นะครับ ที่ยังไม่เคยเปิดตัวที่ไหน เพราะว่า ยังไม่เคยได้ทำวิดีโอนะครับ ไม่เคยได้ทำ ถ่ายทำ ช่องวิดีโอการทำงานนะครับ เป็นวิดีโอแรกครับที่ทำการถ่ายทำนะครับ ของทีมงาน ท.พิมพิสารเนาะเพราะว่า เพิ่ง หัดจับนะครับ หัดจับหัดถ่ายนะครับ อยากถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมการทำงานของทีมงาน ท.พิมพิสารนะครับ ทีมงานผมจะอยู่ทางโซนนะครับ จังหวัดสระแก้วครับผมอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วเนาะเขต พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่สนใจในการ ไม่ว่าจะเป็นการขุดสระถมที่นะครับ ตีป่าเคลียร์ลิงปรับพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหินลูกรังนะครับ หรือหน้าดิน สวยๆนะครับ เราก็มีลอกขายตลอดครับ หน้าดินประมาณ 40 กว่าไร่ครับผม แล้วก็มีดินมี ดินทรายขี้เป็ดนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ พร้อมบริการพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็พามาดูทีมงานเรานะครับ6ล้อยาง9ครับ6ล้อใหญ่ยาง9นะครับ กับ น้องใหม่นะครับน้องใหม่ปีกว่า <laughs> ได้มาปีกว่าแล้วครับ ก็ยังทำงาน คล่องแคล่วไม่มีปัญหาไม่จุก ถือว่าโอเคเลยครับทำงาน สำหรับเจ้า ดูซาน DX 140 LC นะครับ ถือว่า ผมลองใช้แล้วก็ โอเคครับใช้ได้ครับใช้ได้ ทำงานดีไม่มีปัญหาไม่จุกจิกครับ ทำงานไว นะครับ คล่องแคล่วไว วันนี้ก็ถือโอกาสครับ ครั้งแรกที่ถ่ายทำวิดีโอ นะครับ ของทีมงาน ถือว่าเป็นวิดีโอเปิดตัว <laughs> เพราะว่าไม่กล้าที่จะจับโทรศัพท์มาถ่าย เพราะว่าเราพูดไม่เก่งพูดไม่เป็นนะครับ แต่ว่าเห็นแล้วเราก็อยาก ใจเราก็อยากลองทำก็เลย วันนี้ได้เวลาได้โอกาสก็เลย ขอถ่ายทำนะครับ อะไรตรงไหนที่ว่า ไม่ค่อยคล่องอะไรก็ขอโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามารับชมก็ <laughs> มันอาจจะ ยังไม่ลงตัวยังพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ต่อไปนะครับ ผมจะถ่ายทำให้คล่องกว่านี้ให้ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูการทำงานนะครับ ของทีมงานเราว่าทีมงานเราทำงาน เป็นยังไงในรูปแบบไหนนะครับเผื่อ พี่ๆน้องๆท่านใดเขาสนใจนะครับ เรียกใช้บริการ พร้อมให้บริการครับ ราคาเป็นกันเองไม่ต้องห่วง เจ้าของงานอยู่ได้ ผมอยู่ได้ ก็โอเคแล้วครับ ราคาตกลงกันคุยกัน ถูกคอกันไม่มีปัญหาครับ ขอให้ พี่ๆน้องๆนะครับ เชื่อใจในทีมงานของเรานะครับ ฝากทีมงานของ ท.พิมพิสารนะครับ ไว้พิจารณาสักหนึ่งทีมงานเนาะ นะครับ พวกเรามีพร้อมบริการทุกอย่างครับ ว่าแต่พี่ๆน้องๆเรียกใช้บริการของทีมงานเราเนาะ วันนี้รถวิ่งประมาณ 5 คันครับ แต่ว่า ยังมาไม่ครบครับยังมาสายกันอยู่ เพราะว่า เมื่อวานติดกินงานเลี้ยง กัน ติดงานเลี้ยง งานแต่งเมื่อวานพากันไปงานแต่งครับก็เลย <laughs> หนักหน่อยครับ วันนี้จะมาสายกันหน่อย นะครับ ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่สนใจนะครับ จะขุดสระ นะครับเคลียร์ลิ่งป่าหรือปรับพื้นที่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำ ผลงาน นะครับ ทุกๆงานไว้ให้พี่ๆน้องๆได้รับชม นะครับ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาหาที่ผมโดยตรงได้เลยครับ หรือว่าโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้ครับที่เบอร์ 0924799961 ครับผม นะถ้า พี่ๆน้องๆคนไหนนะครับพี่ป้าน้าอา จะต้องการปรึกษาเรื่องถมที่ขุดสระนะครับ หรือว่าจะปรับแต่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะใช้แมคโครรถไถ6ล้อนะครับ6ล้อดำดินนะครับผมแมคโคร นะครับทีมงานเรามีพร้อมบริการหมดครับ ฝากพี่ๆน้องๆไว้พิจารณาด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะ มาถ่ายทำผลงานให้พี่ๆน้องๆได้ชมอีกวันนี้ก็ขอลากันแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ